大家好สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสปอยมินิซีรีส์จีนเรื่องรักนี้เล่นนอกบท เมื่อนักศึกษาดนตรีที่นั่งดูซีรีส์อยู่ที่บ้าน แต่แล้วอยู่ดีๆ เธอก็ดันทะลุมิติเข้าไปในซีรีส์ที่กำลังดูอยู่ แล้วเรื่องราวของเธอนั้นจะเป็นยังไงต่อไป ก่อนที่จะไปรับฟังการสปอย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไป ถ้าพร้อมกันแล้วเชิญรับชม รับฟัง เราสปอยกันได้เลยค่ะเริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับแม่สาวน้อยหวังเสี่ยวอี้ นักศึกษาดนตรี IQ ต่ำหน้าสวยที่กำลังนั่งดูซีรีส์อยู่กับโซฟาคู่ใจของเธอ แต่แล้วอยู่ๆเธอก็ดันทะลุมิติเข้าไปในซีรีส์ที่กำลังดูอยู่พร้อมกับโซฟาคู่ใจและรีโมททีวีที่อยู่ในมือ ในฉากที่อี้มู่เหยียนศิษย์พี่ใหญ่แห่งสำนักเทวโลก ซึ่งเขาเป็นพระเอกในซีรีส์เรื่องนี้กำลังจะโดนนางมารทำร้ายนางเอกรู้สึกแปลกใจมากที่อยู่ดีๆตัวเองก็เข้ามาอยู่ในซีรีส์ได้ มันช่างเป็นเรื่องที่ตลกเกินไปแล้ว และพบว่ารีโมททีวีสามารถควบคุมซีรีส์เรื่องนี้ได้ เธอจึงได้ช่วยศิษย์พี่ใหญ่เอาไว้ นางเอกคิดว่าในเมื่อปุ่มหยุดยังใช้งานได้ ขอแค่เธอปิดเครื่องซะ เธอก็อาจจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้ เมื่อศิษย์พี่ใหญ่ฟื้นก็เข้าใจว่านางเอกเป็นคนช่วยเขา แต่ว่าเธอก็ปฏิเสธ เพราะว่าในซีรีส์อี้เสี่ยวเสี่ยวซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องจะต้องเป็นคนช่วยเขาและตกหลุมรักกันในที่สุด และด้วยความกดดันเธอจึงพยายามกดปุ่มปิดเพื่อกลับไปโลกปัจจุบัน แต่กลับไม่ได้ผล แถมไม่พอยังทำให้ตัวละครในเรื่อง อย่างศิษย์พี่ใหญ่เล่นนอกบทมีท่าทางแปลกๆเข้ามาหาเธอนางเอกรู้สึกตกใจมากจึงได้หยิบก้อนหินมาทุบหัวเขาจนหมดสติไป แต่แล้วอยู่ดีๆเซียวเทียนอีศิษย์พี่ห้าแห่งสำนักเทวโลกที่มาตามหาศิษย์พี่ใหญ่ก็เข้ามาทำให้เขาคิดว่านางเอกเป็นนางมารที่ทำร้ายศิษย์พี่ใหญ่ของเขา จึงได้ไล่ล่านางเอกอย่างบ้าคลั่ง นางเอกที่หนีมาก็มาพบกับนางเอกในซีรีส์เรื่องนี้ แต่ว่าศิษย์พี่ห้าก็ตามมาทัน และเข้าใจว่าพวกเธอเป็นเผ่าปีศาจ เขาจึงได้จับพวกเธอห่อกลับไปสำนักเทวโลก แต่เพราะว่านางเอกกลัวความสูงมากจึงได้เป็นลมหมดสติไปหลายต่อหลายครั้ง เมื่อนางเอกฟื้นก็พบว่าตัวเองแต่งตัวเป็นผู้ชายเหมือนคนในสำนัก เธอจึงรีบหารีโมทก่อน เพราะคิดว่าต่อให้ยังกลับบ้านไม่ได้ แต่ก็สามารถใช้รีโมทเป็นใหญ่ที่นี่ได้หลังจากนั้นศิษย์พี่ห้าก็มาข่มขู่นางเอก เขาบอกว่าต่อให้ศิษย์พี่ใหญ่จะยืนยันว่านางเอกไม่ใช่เผ่ามาร แต่เขาก็จะจับตาดูเธออยู่ตลอดเวลา ก่อนที่ศิษย์พี่ใหญ่จะเข้ามาห้ามไม่ให้เขานั้นรังแกนางเอกศิษย์พี่ใหญ่บอกกับนางเอกว่าพวกเขาตรวจสอบแล้วว่านางเอกกับนางเอกในซีรีส์ไม่ใช่คนในเผ่ามาร เพื่อเป็นการรับผิดชอบพวกเขาจึงจะรับพวกนางเอกไว้เป็นศิษย์ในสำนัก ทั้งศิษย์พี่ยังคิดว่านางเอกเป็นผู้ชาย นางเอกพยายามจะบอกว่าตัวเองเป็นผู้หญิง แต่เมื่อเห็นศิษย์พี่ใช้มนต์ทำให้ศิษย์ล่ำๆคนหนึ่งมีใจอยู่ในสถานะที่เขาจัดให้จึงไม่กล้าปฏิเสธศิษย์พี่ใหญ่เอาที่คาดผมของนางเอกให้ดูเพื่อถามว่าเธอรู้จักสิ่งนี้ไหม เพราะเขาจำได้ว่าเจ้าของที่คาดผมช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ แต่ก็จำไม่ได้ว่าเป็นนางเอก นางเอกกลัวว่าเขาจะแก้แค้นที่เธอนั้นเอาก้อนหินตีหัวเขาจนหมดสติไป จึงบอกว่าไม่รู้หลิวหลินศิษย์พี่15มาแจ้งกับนางเอกว่าเพราะว่าเธอไม่มีพลังจิตอะไรเลยจึงถูกจำแนกให้เป็นศิษย์นอกสำนักรับหน้าที่ดูแลศาลาฉางจินนางเอกจึงรีบไปรายงานตัวที่นั่นเพราะคิดว่าที่นั่นอาจจะมีขุมทรัพย์อะไรสักอย่างที่ทำให้เธอกลับบ้านได้เมื่อมาถึงก็พบกับศิษย์พี่ลุงผมขาวที่ดูแลที่นี่เขาดีใจมากที่นางเอกมารับช่วงต่อเพราะว่าเขาจะได้ลงจากเขาไปมีลูกมีหลานสักทีนางเอกแอบได้ยินศิษย์พี่หญิงที่มีใจให้กับศิษย์พี่ใหญ่ต่อว่านางเอกในซีรีส์ที่เอาแต่ขลุกอยู่กับศิษย์พี่ใหญ่ ซึ่งนางเอกก็ลุ้นเอาใจช่วยว่าเมื่อไหร่ศิษย์พี่ใหญ่ซึ่งเป็นพระเอกในซีรีส์เรื่องนี้จะมาช่วยนางเอกในซีรีส์เรื่องนี้สักทีแต่แล้วคนที่มากลับเป็นศิษย์พี่ห้าเขาได้ยินมาว่านางเอกในซีรีส์เรื่องนี้มีปราณอัศนีน้ำแข็งคู่ที่หาได้ยากมากทั้งยังเป็นสามัญชนแต่เธอก็บอกว่าเธอไม่มีมันหรอกศิษย์พี่ห้าจึงบอกว่าที่สามัญชนมีรากปราณเป็นเพราะบรรพบุรุษแต่งงานกับนักพรตแต่ไม่ว่ายังไงลูกผสมก็เลือดไม่บริสุทธิ์ยอมแพ้ตั้งแต่แรกดีกว่านางเอกทนกับความปากเสียหน้าเก๊กของศิษย์พี่ห้าไม่ไหวจึงตะโกนด่าเขาออกไปว่าเขามันคางคกที่หมายอยากจะได้เพชรเข้าปากขี้เก๊กแถมไม่พอยังปากเสียสมน้ำหน้าที่เขาจะได้อยู่เป็นโสดตลอดชีวิตก่อนที่นางเอกจะรู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้นั่งดูซีรีส์อยู่ที่บ้านนี่นาแล้วทั้งสองคนจึงได้มุ่งเป้ามาเล่นงานนางเอกแทนศิษย์พี่ใหญ่จึงเข้ามาช่วยนางเอกเอาไว้เมื่อนางเอกได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอก็เริ่มกลัวตายจึงได้กดปุ่มปิดที่รีโมทเพื่อหวังว่าจะได้กลับบ้านแต่ปรากฏว่าซีรีส์กลับเล่นนอกบท character ของตัวละครผิดเพี้ยนไปหมดก่อนที่ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติทำให้นางเอกมั่นใจว่าถึงแม้จะกดปุ่มปิดแต่เธอก็ไม่สามารถกลับบ้านได้ศิษย์พี่ห้าโมโหที่ศิษย์พี่ใหญ่นั้นเอาแต่ปกป้องสวายอย่างนางเอกในสายตาของเขา นางเอกจึงได้กดปุ่มหยุดเพื่อที่จะไปจัดการศิษย์พี่ห้าจนตานั้นเขียวป่องทุกคนต่างก็ตกใจมากที่อยู่ดีๆตาของศิษย์พี่ห้าก็ดำเป็นหมีแพนด้าแบบนี้จึงพร้อมใจกันตั้งการ์ดเพราะคิดว่าถูกเผ่ามารล้อมโจมตีศิษย์พี่ใหญ่จึงได้ประเมินสถานการณ์ว่าคนที่ลงมือกับศิษย์พี่ห้าอาจจะเป็นคนที่มีวรยุทธ์เหนือกว่าผู้อาวุโสถึงได้ลงมือได้อย่างเงียบเชียบเช่นนี้คงจะเป็นการตักเตือนศิษย์พี่ห้าให้ระวังวาจาและกิริยา คืนนั้นพระเอกจึงได้เอาของมาเซ่นไหว้เพื่อให้ท่านผู้อาวุโสปรากฏตัวอีกครั้งเพราะเข้าใจว่าเขาได้ล่วงเกินท่านอาวุโสไปตามที่ศิษย์พี่ใหญ่พูดและด้วยความหิวนางเอกจึงได้กดปุ่มหยุดให้พระเอกอยู่กับที่เพื่อไปกินของที่พระเอกนั้นนำมาแต่ด้วยความซุ่มซ่ามของเธอก็ดันทำรีโมทตกทำให้พระเอกนั้นกลับมาเป็นปกติจึงเข้าใจว่านางเอกคือยอดฝีมือที่จะมาชี้แนะเขาแต่ว่าเธอก็ปฏิเสธเขาจึงได้ดึงผ้าคลุมของนางเอกเอาไว้เพื่อให้เธอรับเขาเป็นศิษย์หากว่าสงสัยในความตั้งใจของเขาก็สามารถทดสอบเขาได้อย่างเต็มที่แล้วแผนชั่วของนางเอกก็ผุดขึ้นมาในหัวเธอจึงบอกว่าเธอจะทดสอบเขา3ด่านเพื่อพิสูจน์ความตั้งใจของเขา ด่านแรกก็คือให้เขามัดผมแกะสองข้าง เพื่อให้เขานั้นอับอายต่อหน้าของนางเอกในซีรีส์ วันต่อมาเขาจึงได้ทำตามนั้น แต่ว่าก็สวยอยู่นะ ซึ่งนางเอกก็อดขำไม่ได้ พระเอกจึงเข้ามาข่มขู่เธอว่า หากเธอยังกล้าหัวเราะเขาอีก เขาจะควักลูกตาของเธอออกมาซะ จนนางเอกในซีรีส์ถึงกับไม่กล้ามอง และสงสัยว่าพระเอกคงจะไม่ถูกทำของใส่หรอกนะ ในขณะเดียวกันศิษย์พี่ใหญ่ก็เตรียมที่จะลงเขาเพื่อตามหาเจ้าของที่คาดผมที่ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ เขาได้ถามหลิวหลินว่าที่ให้ไปดูดวงชะตาของเขาเป็นยังไงบ้าง หลิวหลินจึงได้เตือนให้ศิษย์พี่ใหญ่ระวังตัว เพราะว่าผู้มีพระคุณที่เขาตามหาภายภาคหน้าจะเป็นชะตากรรมที่ถูกลิขิตเอาไว้ของเขา คืนนั้นพระเอกไปหาผู้มีพระคุณของเขาอีกครั้ง และคิดว่าการที่ท่านผู้มีพระคุณให้เขาทำทรงผมทรงนี้ เพราะอยากทดสอบความอดทนของเขา ซึ่งนางเอกก็ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย และมอบภารกิจต่อไปให้กับพระเอก โดยบอกว่าด่านนี้ถ้าใครหัวเราะเยาะก็ปล่อยไป ทำเหมือนสายลมที่พัดผ่านเนินเขา วันต่อมาพระเอกจึงได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับโบมิกกี้เมาส์อันใหญ่ยักษ์ซึ่งทุกคนก็ต่างหัวเราะเยาะเขากันยกใหญ่ แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะแสดงความโกรธได้ เพราะว่านางเอกได้ห้ามเอาไว้แล้ว และด่านสุดท้ายก็คือ นางเอกได้ให้พระเอกนั้นใส่ชุดปลุกใจ เพื่อให้ทุกคนนั้นออกมาเต้น เพื่อทำให้พระเอกนั้นอับอายขายหน้าที่สุดในสายตาของนางเอกในซีรีส์ จากนั้นนางเอกก็ได้กดปุ่มหยุดทำให้ character ของเขานั้นเปลี่ยนไป แล้วนางเอกก็พูดยั่วยุใส่ร้ายพระเอกให้กับนางเอกในซีรีส์ฟังว่านี่ขนาดแค่ศิษย์พี่ใหญ่ไม่อยู่แค่แป๊บเดียวยังเป็นถึงขนาดนี้ทำให้นางเอกในซีรีส์คิดถึงศิษย์พี่ใหญ่มาก เพราะว่าตั้งแต่ศิษย์พี่ใหญ่ไม่อยู่ พระเอกก็มีท่าทางที่เปลี่ยนไปมาก ในขณะที่ศิษย์พี่ใหญ่ที่เอาแต่ตามหาผู้มีพระคุณของเขาโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าถูกนางมารจับตาดูอยู่ นางมารกลับมารายงานกับพญามารว่าเธอมีแผนที่จะจัดการกับศิษย์พี่ใหญ่แล้ว พญามารจึงบอกว่าเรื่องเล็กน้อยเพียงนี้ให้เธอทำตามที่เห็นสมควร เพราะสิ่งที่เขาต้องการมันไม่ได้มีเพียงเท่านี้ หลังจากที่นางมารออกไปแล้วพญามารจึงได้ถอดภาพลับอันเข้มขรึงของเขามานั่งดูรายจ่ายและหนี้สินของเขา หลังจากที่นางเอกแกล้งพระเอกจนหนำใจ แต่เธอกลับรู้สึกผิด จึงได้ใช้รีโมทย้อนดูอดีตของเขา เมื่อแม่ของพระเอกรู้ว่ารากปราณของเขาคือรากปราณไม้ จึงได้ขับไล่เขาออกไปจากเผ่ามังกร หลังจากนั้นท่านผู้อาวุโสเสี่ยวเจินจึงไปฝากฝังพระเอกไว้กับเจ้าสำนักเทวโลก ซึ่งเจ้าสำนักเทวโลกเองก็รู้สึกแปลกใจที่ลูกชายของราชินีเผ่ามังกรแต่กลับเป็นรากปราณไม้ แทนที่จะเป็นรากปราณสายชนเหมือนกับแม่ด้วยความน้อยใจที่ถูกแม่ทอดทิ้ง พระเอกเลยบอกว่าเขาไม่มีแม่ เขากระโดดออกมาจากก้อนหิน เจ้าสำนักจึงให้พระเอกนั้นอยู่กับท่านผู้อาวุโสไปก่อน เพราะเห็นว่าเขามีปมในใจที่อย่างรากลึก เมื่อนางเอกได้รับรู้เรื่องราวในอดีตของพระเอกก็ยิ่งสงสารเขา จึงไม่มีใจที่อยากจะแกล้งเขาอีกต่อไป พอนึกขึ้นได้ว่าพระเอกคงต้องรอเธออยู่แน่ๆ เธอจึงรีบไปหาเขาพระเอกขอบคุณคำชี้แนะของนางเอกที่ทำให้เขารู้สึกปลดปล่อย จึงได้เอาผลไม้วิเศษที่หายากมาให้เป็นของขวัญ คำพูดของเขายิ่งทำให้นางเอกนั้นรู้สึกผิด จึงไม่กล้าที่จะรับ พระเอกจึงบอกว่าถึงแม้ผลไม้ชนิดนี้จะมีราคาเพียงใดก็ไม่อาจแพงไปกว่ามิตรภาพระหว่างศิษย์กับอาจารย์ของเขากับนางเอกได้ นางเอกทนไม่ได้ที่จะหลอกเขาอีกต่อไป เธอจึงบอกว่าเธอกำลังจะไปจากที่นี่ จากนั้นจึงได้กดปุ่มหยุดแล้วไปซ่อนตัว แล้วกดเล่นใหม่ ทำให้พระเอกรู้สึกเสียใจมากที่ยอดฝีมือของเขาจากเขาไปอีกคน เหมือนกับคนอื่นที่ชอบทอดทิ้งเขาไป นางเอกจึงใช้รีโมทให้พระเอกดูว่าที่แม่ของเขาขับไล่เขาออกไป เป็นเพราะต้องการที่จะปกป้องพระเอกจากท่านผู้อาวุโสในเผ่ามังกร ที่ต้องการที่จะสังหารเขา เพราะว่าเขาเป็นรากปราณไม้ไม่ใช่รากปราณสายชน เหมือนกันกับที่สืบทอดกันในเผ่า แม่ของพระเอกจึงจำใจต้องใช้แผนซ้อนแผนขับไล่พระเอกออกไป เพื่อให้เขาได้เติบโตและกลับมารับตำแหน่งราชาของเผ่ามังกรต่อจากแม่ และบอกให้รู้ว่าแม่ของเขานั้นรักเขามากขนาดไหน หลังจากดูจบนางเอกจึงได้บอกว่าที่การบำเพ็ญเพียรของเขาไม่ก้าวหน้า เป็นเพราะปมในใจที่เกลียดชังแม่ที่ทิ้งเขาไปตั้งแต่ยังเด็ก ดังนั้นจึงทำให้เขาไม่สามารถทำลายด่านจินตานได้ แต่พระเอกกลับเข้าใจว่าภาพที่เขาเห็นเมื่อตะกี้เป็นนางเอกที่เป็นคนสร้างขึ้น นางเอกจึงได้อธิบายว่าที่เขาเห็นเมื่อตะกี้นั้นเป็นเรื่องจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นางเอกรู้ดีว่าที่แม่ของพระเอกต้องเปิดเผยความในใจ ว่าเธอนั้นรักลูกของเธอมากขนาดไหน เพราะถูกพระเอกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน ซึ่งนางเอกก็ได้แต่หวังว่าการเปิดเผยพล็อตเรื่องของเธอในครั้งนี้ จะสามารถแก้ไขโศกนาฏกรรมที่จะเกิดขึ้นได้ หลังจากนั้นนางเอกจึงกล่าวลาเขา แต่พระเอกก็เข้าไปกอดนางเอกเอาไว้ เพื่อให้เธอนั้นยอมรับผลไม้ของเขาไป นางเอกจึงได้ยอมรับมาลูกหนึ่งและบอกให้พระเอกนั้นยอมเปิดใจของตัวเอง เพื่อสัมผัสกับความดีงามในใต้หล้า และบอกให้เขาเลิกกลั่นแกล้งคนอ่อนแอได้แล้ว วันต่อมาอากาศแจ่มใส นางเอกในซีรีส์เล่าให้นางเอกฟังว่าที่พระเอกมีพฤติกรรมแปลกๆเมื่อ 2-3 วันก่อน เป็นเพราะว่าเขาได้รับคำชี้แนะจากยอดฝีมือท่านหนึ่ง พอพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมานางเอกก็เจ็บกระดองหัวใจทันที และเมื่อเห็นท่าทางอกสั่นขวัญหายของเขาก็อดสงสารไม่ได้ นางเอกจึงแกล้งพูดให้พระเอกได้ยินว่า พระเอกคงถูกยอดฝีมือหลอกเข้าให้แล้วแน่ๆ พระเอกจึงเข้าไปจัดการกับนางเอก แต่ก็นึกถึงคำพูดของยอดฝีมือของเขา หรือว่านางเอกที่บอกเอาไว้ว่า อย่ารังแกคนอ่อนแอจึงได้ยอมปล่อยนางเอกไป แต่ว่าถ้านางเอกยังกล้าปากดีพูดจาให้ร้ายยอดฝีมือของเขาอีก เขาจะจับเธอฉีกเป็นชิ้นๆ และที่ประหลาดไปกว่านั้นคือ เขาขอโทษที่ทำให้นางเอกได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ นางเอกก็แทบจะไม่อยากจะเชื่อว่าคำว่าขอโทษจะออกมาจากปากของพระเอกก่อนที่พระเอกจะขู่กลับว่าเขาขอโทษแล้วเธอยังจะมายิ้มอีก อยู่ดีๆก็อยากหาเรื่องทำให้ตัวเองต้องตายหรือยังไง หรือว่ากลัวว่าตัวเองจะมีชีวิตยืนยาวเกินไป นางเอกในซีรีส์ตื่นเต้นรีบมาบอกกับนางเอกว่าศิษย์พี่ใหญ่กลับมาแล้วและพาคู่หมั้นกลับมาด้วย ให้พวกเขานั้นไปหาเขาที่เรือนสิงหลิวทำให้นางเอกรู้สึกแปลกใจมาก เพราะในบทไม่มีท่อนนี้และการไปหาศิษย์พี่ใหญ่ก็ต้องเหาะไปอีกแล้ว ซึ่งนางเอกก็กลัวความสูงมาก ร้องระงมตลอดทาง จนเผลอตกลงไป แต่ยังดีที่พระเอกรับเอาไว้ พร้อมกับบ่นว่า ยายโง่ สำนักเทวโลกรับศิษย์อย่างเธอเข้ามาได้ยังไง ก่อนที่นางเอกจะกอดเขาไว้อย่างแน่นเพราะว่ากลัวความสูง จากนั้นจึงส่งเธอกลับไปที่เดิม และบอกให้นางเอกจับเอาไว้ให้ดีๆ ถ้าตกอีกเขาจะไม่ไปช่วยอีกแล้ว และรู้สึกแปลกใจเพราะว่าตอนที่เขาอุ้มนางเอกเขากลับรู้สึกคุ้นเคยกับเธอมาก เมื่อมาถึงก็พบว่าคู่หมั้นของศิษย์พี่ใหญ่ก็คือนางมารที่ปลอมตัวมานี่เอง แต่ว่าทุกคนกลับดูไม่ออก ยังไม่ทันไรนางเอกในซีรีส์ก็เรียกนางมารว่าพี่สะใภ้ซะแล้ว นางเอกจึงได้บอกว่าทำไมเธอถึงได้ใจกว้างขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไร นางเอกจะเป็นคนปกป้องความสุขของเธอเอง แต่แล้วอยู่ๆนางมารก็ใช้มารยาหญิงล้มใส่ศิษย์พี่ใหญ่ นางเอกสุดที่จะทนจึงได้ปลดปิด character ของเธอ ทำให้นางมารเปลี่ยนไปเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง โชว์ความแข็งแกร่งอย่างเต็มที่ราวกับว่าเป็นนักเพาะกาย ก่อนที่จะกลับมาเป็นปกติ พระเอกจึงได้บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจผู้หญิง แต่เขาก็รู้สึกว่ารสนิยมของศิษย์พี่ใหญ่นั้นรุนแรงมากศิษย์พี่ใหญ่จึงได้แก้ตัวแทนว่าปกติแล้วนางมารคนรักของเขานั้นเป็นคนที่อ่อนโยนมาก ระหว่างทางเข้าบ้านของศิษย์พี่ใหญ่ก็ต้องข้ามสะพานสูงอีกแล้ว หลิวหลินคนดวงซวยกับศิษย์พี่หญิงก็เพิ่งจะมาถึง และเห็นนางเอกที่ไม่กล้าข้ามไป ศิษย์พี่หญิงจึงได้หาเรื่องนางเอกโดยอ้างว่าตามกฎแล้วเธอไม่สมควรที่จะมาที่นี่ จึงจะโยนนางเอกลงไป แต่พระเอกก็เข้ามาปกป้องนางเอกเอาไว้ และบอกว่านางเอกเป็นคนของเขา ดูซิว่าใครหน้าไหนจะกล้าแตะต้องเธอได้ทำให้นางเอกรู้สึกประทับใจในความสุภาพบุรุษของพระเอกมาก ศิษย์พี่ใหญ่ประกาศบอกกับทุกคนว่านางมารเป็นคู่หมั้นของเขาและพวกเราจะแต่งงานกัน นางเอกจึงโน้มน้าวให้ศิษย์พี่หญิงไปงัดข้อกับนางมารเพื่อที่จะเปิดโปงแผนของนางมารทำให้ศิษย์พี่หญิงมองนางเอกใหม่ พระเอกจึงได้เข้ามาชมนางเอกว่าแผนการยุยงให้ศิษย์พี่หญิงทำให้คู่รักแตกแยกกันของนางเอกเนี่ยช่างร้ายกาจจริงๆ ไม่สมกับตัวเล็กๆของเธอเลยนางเอกแน่ใจได้ยังไงว่าคู่หมั้นของศิษย์พี่ใหญ่ไม่ปกติ นางเอกจึงบอกกับเขาว่าเป็นเพราะว่าสัญชาตญาณมันบอก ศิษย์พี่ใหญ่อธิบายให้กับทุกคนฟังว่านางมารเป็นเจ้าของที่คาดผมที่ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ นางเอกถึงได้รู้ว่าศิษย์พี่ใหญ่นั้นพยายามตามหาเธอมาตลอด แล้วถ้าเป็นแบบนั้นคนที่ทำให้ศิษย์พี่ใหญ่ต้องเลิกรากับนางเอกในซีรีส์ก็เป็นเธอไม่ใช่คนอื่นนะสิ ศิษย์พี่หญิงคัดค้านว่าต่อให้นางมารจะเป็นคนที่ช่วยชีวิตของศิษย์พี่ใหญ่เอาไว้ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องตอบแทนด้วยการแต่งงาน ซึ่งนางเอกก็เห็นด้วย ศิษย์พี่ใหญ่จึงบอกกับทุกคนอีกครั้งว่าที่เขาแต่งงานไม่ใช่เพราะว่าต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณ แต่ว่ามันเป็นรักแรกพบ หลังจากนั้นนางมารจึงได้ใช้มนต์บางอย่างทำให้ศิษย์พี่ใหญ่กลายเป็นหุ่นเชิดของเธอ ซึ่งพระเอกก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นไอมารที่ปกคลุมที่นี่ เขาจึงพยายามที่จะปกป้องนางเอกจนล้มทับกัน ทำให้นางเอกรู้สึกประทับใจในตัวของเขามากขึ้น แต่นางเอกในซีรีส์ที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย ก็นำดอกไม้ไปให้กับศิษย์พี่ใหญ่เพื่อแสดงความยินดี โดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังจะมีภัยมาถึงตัว แต่เป็นเพราะว่าเธอฝึกวิชาไม่ดีนัก แทนที่จะช่วยศิษย์พี่ใหญ่ได้ แต่กลับช็อตตัวเองซะงั้น นางเอกจึงได้ใช้รีโมทพาเธอออกไป แต่แล้วอยู่ๆหมอกพิษก็เปลี่ยนให้ที่นี่กลายเป็นกลางคืน แถมไม่พอนางเอกในซีรีส์ยังไม่สามารถออกจากม่านพลังของนางมารได้ นางมารจึงได้สั่งให้ศิษย์พี่ใหญ่สังหารนางเอกในซีรีส์ซะ ซึ่งนางเอกก็พยายามที่จะใช้รีโมท แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มันกลับใช้ไม่ได้ เมื่อนางมารยอมรับว่าเธอได้เข้าไปดูความทรงจำของศิษย์พี่ใหญ่ จึงทำให้พบจุดอ่อนของเขา เธอจึงได้ใช้โอกาสนี้ครอบงำเขา สุดท้ายแล้วศิษย์พี่ใหญ่ก็ได้เปิดเผยตัวตนว่า เขาไม่ได้ถูกเธอครอบงำ แต่ที่เขาต้องแสดงเพราะว่าอยากจะรู้ว่าเธอมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าของที่คาดผมที่ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้บ้าง แล้วก็ทำให้นางเอกในซีรีส์นั้นหมดสติไป หลังจากที่นางมารจากไป หลิวหลินก็ปรากฏตัวขึ้น ถามข้างหูศิษย์พี่ใหญ่ว่า ที่ศิษย์พี่ใหญ่วางแผนมากมายเพื่อตามหาผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตของเขา เป็นเพราะว่าอยากจะตอบแทนบุญคุณ ผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตอย่างนั้นหรือ ซึ่งเขาก็ไม่ตอบนางเอกกลับมาวิเคราะห์และเข้าใจว่าการที่ศิษย์พี่ใหญ่ตามหาเธอคงไม่ใช่เพราะว่าต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณ แต่อาจจะมีจุดประสงค์อะไรบางอย่าง แต่เธอก็คิดไม่ออกว่าเขาจะทำอะไรกันแน่ หลังจากที่หมอกพิษจางหายทุกคนก็พากันกลับสำนักจนลืมนางเอกเอาไว้ พระเอกจึงกลับไปหานางเอกที่นั่งขาชาอยู่ เขาจึงได้อุ้มเธอห่อกลับ ตอนนั้นเองที่พระเอกเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่านางเอกหลับหรือว่าสลบไปเพราะกลัวความสูงกันแน่ และเริ่มรู้สึกว่าหัวใจของตัวเองนั้นเต้นแรง หรือว่าเขาจะชอบของแปลกอย่างนางเอกเข้าให้แล้ว เมื่อมาถึงสำนักพระเอกจึงเตือนนางเอกว่าเธอเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาอย่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศิษย์ในสำนัก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายมาก และมอบหยกสงสารให้กับนางเอก หากว่าเกิดอะไรขึ้นเขาจะได้ไปหาเธอได้ ต่อมามีการจัดเทศกาลอาหารและดอกไม้ ซึ่งจำกัดเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น นางเอกอยากไปมาก เพราะว่าตั้งแต่เธอมาที่นี่ยังไม่ได้กินแตงโมเลยสักชิ้น แล้วนึกขึ้นได้ว่าตอนที่เธอหลุดเข้ามาในซีรีส์ เธอนั้นกินแตงโมอยู่ หากว่าเธอได้กินแตงโมอีกสักคำ เธออาจจะกลับบ้านได้ นางเอกแต่งตัวเป็นผู้หญิงแอบเข้าไปในเทศกาลอาหารและดอกไม้ ซึ่งไม่มีแตงโมที่เธอตามหา นางเอกในซีรีส์เมื่อเห็นว่าศิษย์พี่หญิงกำลังมา เธอจึงได้ให้นางเอกนั้นรีบเข้าไปหลบในห้องห้องหนึ่ง แต่ปรากฏว่ากลับมีค่ายกลส่งนางเอกไปหาศิษย์พี่ใหญ่ที่เรือนสิงหลิว ทำเอาศิษย์พี่ใหญ่แปลกใจมากด้วยความที่เขานั้นจำนางเอกไม่ได้ ในขณะเดียวกันพระเอกที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะว่าเอาแต่คิดถึงนางเอก ก็ได้ใช้หยกสื่อสารตรวจดูว่านางเอกนั้นอยู่ที่ไหน และพบว่าเธออยู่ที่เรือนสิงหลิว เขาจึงรีบตามไปที่นั่น ในขณะที่นางเอกนั้นกำลังจะถูกจับได้พอดีศิษย์พี่ใหญ่อธิบายว่าเขาแค่สงสัยว่าทำไมนางเอกถึงมีท่าทีที่กลัวเขา พระเอกจึงได้ประชดประชันกลับไปว่า สงสัยว่าเธอคงจะรู้ธาตุแท้อันจอมปลอมของเขาแล้วสินะ จากนั้นจึงได้อุ้มนางเอกกลับไป แล้วหลิวหลินก็มากระซิบข้างหูศิษย์พี่ใหญ่เพราะเขาสงสัยว่าศิษย์น้องผู้หญิงคนนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับนางเอกทำให้ศิษย์พี่ใหญ่เข้าใจว่าหรือว่านางเอกอาจจะเป็นผู้หญิงเขาคงเข้าใจผิดไปเองตั้งแต่แรกนางเอกอธิบายให้กับพระเอกฟังว่าที่เธอแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็เพื่อที่จะไปขโมยของกินกับนางเอกในซีรีส์แล้วก็บังเอิญถูกค่ายกลพาไปที่เรือนสิงหลิวพระเอกจึงเข้าใจว่าคงเป็นความซุ่มซ่ามของนางเอกที่เป็นปกติของเธอและก่อนที่พระเอกจะไปเขายังชมทิ้งท้ายนางเอกว่าเธอแต่งตัวเช่นนี้ก็สวยใช้ได้เลยนะพระเอกไม่เข้าใจตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าจิตใจของเขานั้นไม่สงบหรือว่ามีอะไรที่เขามองข้ามไปกันแน่เขาจึงได้จับแขนหลิวหลินที่เดินผ่านมาแล้วถามว่าทำไมแขนของเขาถึงได้แข็งแรงแบบนี้ซึ่งหลิวหลินก็บอกว่าเขาเป็นผู้ชายแขนของเขาก็ต้องแข็งแรงอยู่แล้วจากนั้นก็ค่อยๆลอยจากไปตามสเต็ปของนางทิ้งให้พระเอกสงสัยว่าแล้วทำไมแขนของนางเอกถึงได้นุ่มนิ่มแบบนั้นคืนนั้นนางเอกเอาผลไม้ที่พระเอกเคยให้มากินด้วยความสุขถ้ารู้ว่ามันอร่อยขนาดนี้เธอน่าจะขอไว้สัก2ลูกแต่พระเอกก็ดันมาเห็นตอนที่เธอกำลังกินพอดีจึงได้ถามว่าผลไม้นี้เธอได้มาได้ยังไงเพราะว่าเขาเป็นคนมอบมันให้กับยอดฝีมือหรือว่าศิษย์พี่ของเขาแล้วนี่นางเอกเป็นอะไรกับเธอแต่นางเอกก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องแต่ก็ไม่ได้ผลจึงได้อ้างว่าศิษย์พี่ของพระเอกนั้นเข้ามาสถิตในร่างของเธอโดยที่ไม่รู้ตัวทำให้พระเอกเข้าใจว่าศิษย์พี่ที่เขานับถือหรือว่านางเอกใช้วิชายึดร่างอยู่ในร่างของนางเอกเขาจึงได้นำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพ่อพ่อของเขาจึงบอกว่าหนึ่งร่างสองวิญญาณเป็นเรื่องที่แปลกมากและอีกไม่นานดวงวิญญาณของทั้งคู่จะต้องแตกซ่านพระเอกอาจจะทำได้เพียงช่วยเหลือศิษย์พี่ให้ยึดร่างของนางเอกเท่านั้นซึ่งพระเอกก็บอกว่าเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้หลิวหลินบอกกับศิษย์พี่ใหญ่ว่าเขาตรวจสอบรายชื่อของศิษย์แล้วนางเอกเป็นผู้หญิงจริงๆแต่ว่าศิษย์พี่ใหญ่ก็ไม่สำนึกผิดเขากลับรู้สึกว่านางเอกอาจจะเป็นคนที่ถูกลิขิตเอาไว้ของเขาหรือเปล่าเมื่อพระเอกรู้เรื่องนี้จึงรีบไปถามนางเอกว่าเธอเป็นผู้หญิงจริงๆหรอแล้วทำไมถึงไม่รีบบอกเขาทำให้หลายวันมานี้เขาคิดว่าตัวเองนั้นผิดปกตินางเอกจึงบอกว่าเป็นเพราะว่าพระเอกนั่นแหละที่ไม่ยอมฟังเธออธิบายตั้งแต่แรกจับเธอมาอย่างสำนักเทวโลกจากนั้นก็จะรั้งให้เธออยู่ที่นี่ให้ได้แล้วเอาชุดของศิษย์ผู้ชายมาให้เธอใส่จากนั้นก็มาเปิดเผยว่าเธอเป็นผู้หญิงอีกพระเอกจึงได้ดึงนางเอกเข้ามาใกล้ๆแล้วถามว่าทำไมเธอถึงไม่รีบบอกเรื่องทั้งหมดนี้กับเขาในขณะเดียวกันนางเอกก็แอบคิดในใจไม่ได้หรือว่าพระเอกนั้นจะสารภาพรักกับเธอแต่เขากลับบอกว่าเขาอยากจะพบศิษย์พี่เมื่อถูกนางเอกปฏิเสธเขาจึงได้ทำสายตาอ้อนวอนอยากจะพบศิษย์พี่ให้ได้นางเอกจึงอ้างว่าเมื่อคืนศิษย์พี่ไม่ได้พักผ่อนดังนั้นตอนนี้กำลังพักผ่อนอยู่หากว่ามีเรื่องอะไรก็ฝากเธอเอาไว้ได้พระเอกจึงฝากบอกกับศิษย์พี่ของเขาว่าเขาจะช่วยพวกเธอให้ได้ซึ่งนางเอกก็ไม่เข้าใจว่าพระเอกจะช่วยอะไร ศิษย์พี่ใหญ่มาหานางเอกที่ห้องพักแล้วก็ลองนั่งเจ้าโซฟาทำให้ได้ยินเสียงร้องเพลงของนางเอกที่นางเอกบันทึกเอาไว้จึงได้ให้นางเอกนั้นเข้าร่วมในการประลองแห่งหงติงซึ่งการแข่งขันในปีนี้เป็นการร้องเพลง เย้ นางเอกของเราจะได้โชว์สเต็ปการร้องเพลงของตัวเองแล้ว แต่ระหว่างทางพระเอกกับนางเอกกลับถูกเผ่ามานั้นเปลี่ยนเส้นทางไปอย่างเผ่ามังกร ศิษย์พี่ใหญ่จึงให้ศิษย์พี่หญิงพานางเอกในซีรีส์กับหลิวหลินนั้นเดินทางไปล่วงหน้าก่อนในขณะที่ราชามารก็มีแผนจะใช้ระบบส่งสารที่ผิดพลาดทำให้ศิษย์ของสำนักเทวโลกขัดแย้งกันเองและต้องการที่จะยึดการค้าผูกขาดของสำนักเทวโลกมาเป็นของตนและการกลับมาอย่างเผ่ามังกรในครั้งนี้พระเอกก็ได้กลับมาเคลียร์ใจกับแม่เพราะว่าเขารู้แล้วว่าที่แม่เขาไล่เขาออกไปเพราะว่าต้องการที่จะปกป้องเขาและแนะนำนางเอกให้แม่รู้จักแม่ของพระเอกดูออกว่าพวกเขามีใจให้กันจึงคิดว่าพระเอกจะมอบตำแหน่งพระชายาให้กับนางเอกแต่ว่าพระเอกก็ปฏิเสธแบบเขินๆว่าไม่ใช่แม่ของพระเอกจึงบอกว่าเธอดูไม่ผิดหรอกแม้แต่ชื่อลูกของพวกเขาแม่ก็ยังคิดเอาไว้แล้วพระเอกจึงได้เปลี่ยนเรื่องคุยบอกกับแม่ว่าเรื่องนี้มันไม่สำคัญที่สำคัญกว่าในตอนนี้ก็คือศิษย์พี่กับนางเอกนั้นอยู่ในร่างเดียวกันซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมากและที่พระเอกขอให้แม่มอบตำแหน่งรัชทายาทให้เพราะว่าอยากจะเรียนวิชากลับชาติมาเกิดของเผ่ามังกรที่มีแต่ผู้สืบทอดบัลลังก์เท่านั้นถึงจะเรียนได้เพื่อที่จะช่วยศิษย์พี่ของเขาแม่ของพระเอกจึงบอกว่าในตัวของนางเอกนั้นไม่มีกลิ่นอายของผู้วิเศษในตัวเลยแต่พระเอกก็ยังยืนยันว่าศิษย์พี่อยู่ในตัวของนางเอกจริงๆทำให้นางเอกเข้าใจว่าคนที่พระเอกหวงมาตลอดเป็นศิษย์พี่ที่ไม่มีตัวตนเธอจึงได้บอกกับแม่ของพระเอกว่าไม่มีผู้วิเศษอะไรทั้งนั้นเป็นพระเอกที่เข้าใจผิดไปเองแล้วก็ออกไปด้วยความที่โมโหพระเอกพระเอกจึงตามไปอธิบายให้นางเอกฟังว่าเขาตั้งใจอยากจะช่วยพวกเธอ เธอช่วยดีกับเขาหน่อยไม่ได้หรอ ถ้าช่วยศิษย์พี่ได้แล้ว เรื่องที่แม่ของเขาพูด เธอก็ลองพิจารณาดู และได้สารภาพว่าชอบนางเอกออกไป นางเอกจึงถามว่าเขาแน่ใจเหรอว่าชอบเธอไม่ใช่ศิษย์พี่ พระเอกจึงบอกว่าเขาชอบทั้งคู่ ที่เขาช่วยศิษย์พี่เพราะว่าอยากจะตอบแทนบุญคุณ และที่เขาช่วยเธอก็เพราะความรักซึ่งก็ทำให้คนฟังอย่างนางเอกดีใจมาก หลังจากนั้นพระเอกจึงรีบช่วยนางเอกเพื่อที่จะดึงวิญญาณของศิษย์พี่ออกมา นางเอกจึงรีบสารภาพว่าไม่มีศิษย์พี่อะไรทั้งนั้น เธอเป็นคนที่โกหกเขาเอง แต่ก็ไม่ทันแล้ว และการกระทำของพระเอกในครั้งนี้ ก็ทำให้พวกเขานั้นสลับร่างกัน นางเอกก็ได้แต่บ่นกับตัวเองว่านี่มันอะไรกัน ทะลุมิติมายังไม่พอ ตอนนี้ยังมาเพิ่มบทสลับร่างกันอีก จะเล่นตามบทหรือไม่เล่น เธอก็จะไม่แคร์แล้วนะแล้วก็กลับมาบ่นกับพระเอกว่ามันไม่มีรุ่นพงรุ่นพี่อะไรตั้งแต่แรก ทำไมเขาถึงไม่ฟังเธอพูดให้จบก่อน แล้วตอนนี้จะทำยังไง พระเอกจึงบอกให้เธอใจเย็นๆ เพราะว่าแม่ของเขาได้บอกวิธีแก้เอาไว้แล้ว นั่นก็คือดื่มน้ำเยอะๆ คืนนั้นพระเอกบอกนางเอกในร่างของเขาว่าให้พักก่อนเพื่อไม่ให้ใครสงสัย นางเอกจึงขู่พระเอกว่าห้ามทำอะไรกับร่างกายของเธออย่างเด็ดขาด พระเอกจึงบอกว่าเขาแค่จะอาบน้ำแล้วก็เข้านอน ซึ่งนางเอกในร่างของพระเอกก็ไม่ยอม จึงทำให้รีโมทนั้นหลุดออกมาจากตัวของนางเอก ด้วยความที่ไม่รู้พระเอกในร่างของนางเอกจึงได้กดปุ่มอะไรบางอย่างทำให้ character ของพวกเขานั้นเปลี่ยนไปแป๊บหนึ่งจนพระเอกเชื่อว่าไม่มีศิษย์พี่อะไรทั้งนั้นอย่างที่นางเอกพูดจริงๆ แต่เขาก็ดีใจที่นางเอกกับศิษย์พี่เป็นคนคนเดียวกันกลางดึกคืนนั้นมีหญิงงามคนหนึ่งที่พวกผู้อาวุโสในเผ่ามังกรส่งมาเพื่อปฏิบัติพระเอกเพื่อหวังว่าจะให้เธอนั้นเป็นชายาของเขา นางเอกจึงได้ฉวยโอกาสนี้ให้หญิงงามนวดแก้ปวดเมื่อยให้กับเธออยู่นานจนมีหมอกพิษปรากฏทำให้นางเอกรู้ว่าเผ่ามารได้บุกเข้ามาแล้ว จึงรีบไปหาพระเอกที่อยู่ในร่างของตัวเอง แต่แล้วพวกเขาก็กลับสลับร่างกันพอดี และนางเอกตัวจริงที่อยู่ในร่างของตัวเองก็กลับหายตัวไป พระเอกพยายามตั้งสติว่าพวกมารต้องการอะไรกันแน่ จึงเดาได้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่นางเอกแต่อาจจะเป็นเขา แล้วอยู่ๆเวลาก็ถูกย้อนกลับไปที่เดิมอีกครั้ง นางมารได้เอาเมล็ดพันธุ์มารไว้ในคอของนางเอกทำให้นางเอกไม่มีเสียงพูด เพื่อล่อให้พระเอกเอามันออกมา เมื่อเมล็ดพันธุ์มารเข้าไปอยู่ในตัวของคนที่มีใจให้กับนางเอก สุดท้ายเขาก็จะกลายเป็นมารอย่างช้าๆ จากนั้นจึงได้ส่งตัวนางเอกไปปฏิบัติพระเอก ซึ่งพระเอกก็เข้าใจว่านางเอกเป็นหญิงสาวที่ท่านผู้อาวุโสในเผ่าส่งมาเพื่อปฏิบัติเขา ถึงแม้ว่าผู้หญิงตรงหน้านี้จะเหมือนกับนางเอกมาก แต่พระเอกก็ไม่เชื่อว่านางมารจะส่งตัวนางเอกกลับมาเร็วแบบนี้ นางเอกพยายามที่จะบอกว่านี่เป็นตัวเธอเองช่วยคลายผนึกให้หน่อย และพยายามที่จะบอกจนสุดทนกับความซื่อบื้อของเขา และไม่ว่าเธอจะทำยังไงเขาก็ไม่ยอมเชื่อ แถมไม่พอยังไม่ยอมคลายผนึกให้ เพราะว่าตามกฎของเผ่ามังกรแล้ว หากว่าเขายอมปลดผนึกพรางตานี้ออก ก็เท่ากับยอมรับให้เธอเป็นชายาของเขา ในขณะเดียวกันศิษย์พี่ใหญ่ตามสืบจนพบว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นแผนของเผ่ามารจริงๆ เขาจึงได้ใช้วิชาหุ่นกระบอกกับผีเสื้อของนางมารให้ไล่ตามกลิ่นไอมารไปช่วยนางเอก เมื่อมาถึงเขาจึงได้เอาเมล็ดพันธุ์มารออกจากคอของนางเอกทำให้เมล็ดพันธุ์มารเข้าไปอยู่ในร่างเทียมของศิษย์พี่ใหญ่แทน พระเอกจึงเข้ามาช่วยนางเอกเอาไว้ เพราะว่าได้กลิ่นอายมาร นางเอกจึงได้รีบห้ามเขาเอาไว้ เมื่อได้ยินเสียงของนางเอก พระเอกจึงได้คลายผนึกออก นางเอกก็เลยบ่นในความซื่อบื้อของพระเอก และต่อว่าที่เขานั้นทำร้ายศิษย์พี่ใหญ่ที่มาช่วยเธอ แต่เขาก็ยืนยันว่าคนที่มาช่วยนางเอกไม่ใช่ศิษย์พี่ใหญ่ เพราะว่าคนที่มาช่วยนางเอกเต็มไปด้วยหมอกพิษของเผ่ามารทำให้นางเอกคิดเรื่องนี้อยู่ทั้งคืน และยังไงก็เชื่อว่าต้องเป็นศิษย์พี่ใหญ่แน่ๆ เธอจึงเอาเรื่องนี้เพื่อไปบอกกับพระเอก แต่ว่าพระเอกก็ดักรอเธออยู่หน้าห้องพอดี และฉวยโอกาสดึงเธอเข้ามากอด แล้วบอกว่า เธอเป็นชายาของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราไปพบกับแม่เพื่อเลือกวันมงคลแต่งงานกันเถอะ แล้วก็จะไม่ยอมคืนรีโมทให้จนกว่านางเอกจะตอบตกลง พวกเขาจึงได้ยื้อแย่งรีโมทกันไปมาจนได้กดปุ่มอะไรบางอย่างทำให้ character ของพระเอกนั้นเปลี่ยนไป นางเอกจึงได้เดาได้ว่าศิษย์พี่ใหญ่กำลังจะเปลี่ยนเป็นด้านมืดแล้ว ซึ่งมันก็เป็นจริงตามที่นางเอกคาดเดาเอาไว้ ถึงแม้ว่าเขาจะใช้วิชาหุ่นกระบอกไปช่วยนางเอก แต่ว่าเมล็ดพันธุ์มารก็กระทบถึงร่างจริงของเขา ราชามารก็พากันเข้าร่วมในการประลองศึกหงติง เพราะว่าอยากจะมีสิทธิ์ได้รับวัตถุดิบที่สดใหม่เป็นกลุ่มแรกในปีหน้าสำหรับชัยชนะในการส่งวัตถุดิบอาหาร พร้อมกับชมนางมารว่า ปีนี้เธอมีผลงานที่ดีมาก การประเมินผลงานสิ้นปีนี้เขาจะให้เธอ 5 ดาวเลย และหวังว่าเธอจะพยายามทำให้ดีขึ้นต่อไปแล้วการแข่งขันก็มาถึงเผ่ามารกับสำนักเทวโลกได้เปิดฉากร้องเพลงกันอย่างดุเดือด อย่างไม่มีใครยอมใคร แต่สุดท้ายแล้วสำนักเทวโลกก็สามารถเอาชนะเผ่ามารมาได้ เมื่อการแข่งขันจบลงอยู่ดีๆนางเอกก็ออกมาจากซีรีส์โดยที่ไม่รู้ตัว และดูเหมือนว่านางเอกก็กำลังอยู่ในซีรีส์เหมือนกัน เหมือนกับซีรีส์ที่ซ้อนทับอยู่ในซีรีส์แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการสปอยซีรีส์จีนเรื่องรักนี้เล่นนอกบทซีซั่น1แอดก็แอบหวังว่าซีซั่น2น่าจะมาเร็วๆนี้นะคะ ถ้าไม่มีซีซั่น2แล้วก็จบแบบงงๆแบบนี้มีเคืองแน่นอนค่ะ และทุกคนสามารถติดตามซีรีส์เรื่องนี้ได้ทางแอป WeTV นะคะ ซึ่งซีซั่น1นี้จะมีทั้งหมดถึง 40 ตอน แต่ว่าตอนละประมาณ 4-5 นาทีเท่านั้น และถ้าหากการเล่าเรื่องของแพรนั้นทำให้ทุกคนมึนๆงงๆตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วทุกคนสามารถพูดคุยติชมกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ